เช้านี้เนี่ยคุณตาลพี่แป๊ะครับ
ครับ
ค่ะ
ข่าวที่เรียกว่าไม่อยากให้เกิดก็เกิดอีกแล้ว
อืม
อืม
นะฮะคือเข้มงวดเรียกว่าพอมีเกิดเรื่องแบบนี้ปุ๊บก็มาขันน็อตมาตึงกันสักพักหนึ่ง
อืม
แล้วพอสักพักหนึ่งพอผ่านไปปุ๊บมันก็หย่อนอีก
มันก็คลาย
อืม
มันก็คลายแล้วก็มันก็เกิดเรื่องขึ้นมาอีกนี่นะฮะกรณีของครู ลืมเด็กไว้ในรถนักเรียน
ค่ะ
นะฮะล่าสุดนี่ ถึงแม้ว่าเด็กเนี่ยจะยังไม่ถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยแต่ว่าอาการนี้ก็โคม่า
ครับ
คุณหมอบอกให้ครอบครัวเนี่ยทำใจไว้เลยเพราะว่าอาการนี้สาหัสมากนะครับ
อืม
ค่ะ
กรณีล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นกับน้องกองบินเด็กชายวัย2 ขวบนะครับหรือว่าเด็กชายธนกฤษยอดมณีนะฮะ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชคุณผู้ชมครับ ครูเนี่ยลืมน้องกองบินไว้ในรถตู้รับส่งนักเรียนนะครับคือเป็นนักเรียนเรียกว่าเป็นชั้นอภิบาลก่อนอนุบาลนี่นะ
ค่ะ
อืม
คือเป็นนักเรียนชั้นเด็กเล็กโรงเรียนวัดศรีมารามอยู่ที่อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม ตอนเช้าเนี่ยคุณแม่ก็บอกว่าเนี่ยก็ รถตู้มารับที่หน้าบ้านใช่ไหมฮะ แม่ก็ออกมาส่งลูก หน้าบ้านเนี่ยแม่เห็นกับตาเลยลูกเนี่ยขึ้นรถตู้ไปแล้ว
ค่ะ
นะครับ แต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะตั้งแต่ช่วงเวลา 7:30 นเนี่ยที่แม่เนี่ยส่งลูกไปโรงเรียน มารู้อีกทีนึงเนี่ยประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ว่าลูกเนี่ย ไม่ได้เข้าไปในห้องเรียน
อา
นี่นะฮะรู้ได้อย่างไร ก็รู้เพราะว่าครูเนี่ยได้มีการถ่ายรูปเด็กๆในห้องเนี่ยส่งไลน์มามันเป็นไลน์กลุ่ม
ค่ะ
ส่งไลน์เข้าไปในไลน์กลุ่มนะครับแล้วแม่เนี่ยก็สังเกตว่าเอ๊ะในลูกเนี่ยทำไมไม่มีน้องกองบินเลย
อืม
ครูก็เลยบอกว่าอ้าว น้องกองบินวันนี้ไม่ได้มาเรียนนะ
ค่ะ
แม่บอกไม่ได้มาเรียนได้ยังไงก็เมื่อเช้าเนี่ยส่งลูกขึ้นรถไป
ครับ
อืม
ปรากฏก็ไปตามหาครูไปตามหาทั่วโรงเรียนไม่เจอไปดูในรถตู้น้องอยู่ในรถตู้
ค่ะ
อืม
ในสภาพที่หมดสติชักไปแล้ว
6 ชั่วโมงครับคุณบรรจงครับ
6 ชั่วโมง
ครับ
ตั้งแต่ 7:30 นมาเจอตอนประมาณ บ่ายโมงครึ่ง
แล้วรถจอดตากแดดอยู่
ครับ โอ้โหทางครูนี่ก็รีบพาน้องเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลนะครับคุณผู้ชมฮะแต่ว่าอาการของน้องเนี่ยเรียกได้ว่าหนักมากเลยนะครับเพราะว่าทั้งตับทั้งไตเนี่ยไม่ทำงานสมองบวม
อืม ครับ
อยู่ในภาวะวิกฤตนี่อยู่ห้อง ICU เลยนะครับ ทางคุณแม่เองเนี่ยก็บอกนะครับบอกว่า คือ ไม่นึกเลยว่าเรื่องนี้จะมาเกิดกับลูกชายนะครับเดี๋ยวลองฟังคุณแม่ของน้องกองบินเนี่ยชื่อว่านางสาวสุวพัฒน์ชัยธรรมอายุ
อืม
26 ปีเนี่ยนะฮะเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
แต่ปกติคือว่าเช้าวันรู้ไปถึงคือหน่วยก็ท่ามทันทีในกองบินอยู่ไหนได้แบบนี้นะแกก็ถ่ายรูปมา แต่พอว่าบ่ายโมงว่านั่นพอหน่วยทักไปถามว่ากองบินไปไหนแกบอกว่ากองบินไม่ได้มานะเม ผมไม่ได้มาคือหน่วยก็ถามทันทีว่าหน่วยส่งเองหน่วยบอกหน่วยส่งเองนี่ไม่ไปพรื้ซึ่งหน่วยก็ไปโรงเรียนระหว่างทางก็คือหน่วยก็โทรหาครูกุ้ง ว่ากองบินอยู่ไหนกองบินมันพรื้โลหน่วยอยู่ไหนแกก็บอกว่าครูท่าพาไปโรงพยาบาลแล้วน้องตามไปโรงพยาบาลเลยจนออกไปถึงโรงพยาบาล คือครูกุ้งก็ไม่ได้รับลูกหน่วยที่แล้วก็ไปถึงโรงพยาบาลเลย พ่อออกอะไรก็เขาอยู่แต่ว่า คือก็รอหน่วยไงรอหน่วยว่าให้หน่วยเซ็นแล้วก็ได้มานี่พอไปถึงโรงหน่วยยังคือชักตาเลือดอยู่เลยวันนั้นเลยพี่
นี่คุณแม่ของน้องกองบินนะฮะ
ครับ หัวอกคนเป็นแม่ฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
คือแม่บอกนะครับบอกว่าเนี่ยวันนั้นเนี่ยเหมือนกับเป็นการส่งลูกครั้งสุดท้ายและจูบครั้งสุดท้าย
อ่า
คือแม่บอกเลยบอกว่าเนี่ยอย่าให้มีรถตู้รับส่งเด็กแบบนี้อีกเลยอยากจะให้เปลี่ยนมาเป็นรถสองแถวแทนเพราะ
อืม
รถสองแถวเนี่ยมันยังโล่งๆเนี่ยยังได้เห็นว่าเด็กติดค้างอยู่ในรถหรือไม่แล้วถ้าเกิดติดค้างจริงเนี่ยเด็กก็ยังออกมาได้เอง
ฮะ
ค่ะ
แต่นี่กรณีรถตู้นี่มันเกิดขึ้นบ่อยเลยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ย คือลุ้นว่าจะมีปาฏิหาริย์
อืม
บอกกับหมอบอกว่าอย่าถอดเครื่องช่วยชีวิตออก
โอ้โห
อยากจะให้ลูกเนี่ยได้สู้อย่างเต็มที่
อืม
ตอนนี้ก็ไปแจ้งความเอาผิดผู้เกี่ยวข้องในเรื่องนี้แล้วนะครับโดยไปแจ้งความที่สภ.พิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ค่ะ
นี่นะครับแล้วก็ได้ประสานไปยังนางสุนิสาผูกพานิชรักษาการหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดศรีมารามซึ่งเป็น คนขับรถแล้วก็นางสาววิไลวรรณริยาพันธ์ครูเวรที่นั่งไปด้วยเพื่อเข้ามาสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น ซึ่งหากพบว่าทางตำรวจบอกว่าเนี่ยถ้ามีความผิดก็จะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส แต่เนื่องจากบุคคลทั้งสองเนี่ยแจ้งกับทางตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างเดินทางไปเยี่ยมเด็กและพูดคุยกับฝ่ายผู้ปกครองเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะเรียกสองคนนี้เนี่ยมาพบอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับ15
ค่ะ
สิงหาคมเพื่อให้ปากคำทางคดีต่อไป
ค่ะ
ตัวของนาง สุนิฐานะครับซึ่งเป็นรักษาการหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดศรีมารามเนี่ยบอกว่าตัวเธอเองเนี่ยทำหน้าที่ขับรถตู้คันดังกล่าว โดยช่วงเช้าวันเกิดเหตุเนี่ยได้ขับรถนะตะเวนรับนักเรียนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมฮะ17 คน
ค่ะ
อืม
ตามปกติทุกวันนะครับโดยมีครูเวรเนี่ยนั่งไปด้วยชื่อว่าครูหยุ่น นี่นะครับหรือว่านางสาววิไลวรรณ เมื่อรถตู้ถึงที่ศูนย์เด็กเล็กปุ๊บก็ขับรถเนี่ยเข้าไปจอดนะด้านหน้าโรงเรียนข้างเสาธงเพื่อให้นักเรียนเนี่ยลงจากรถ ยอมรับว่าตอนนั้นเนี่ยนึกว่านักเรียนเนี่ยลงจากรถหมดแล้วครูเวรจึงได้ปิดประตูรถตู้เพราะตอนนั้นเนี่ยฟ้าครึ้มมาละ
ครับ
ท้องฟ้าเริ่มมืดกลัวว่าฝนจะตก
ก็เลยรีบ
ก็เลยรีบ
อืม
ค่ะ
นี่นะฮะ คุณสุนิษฐาเนี่ยขับแล้วก็มีครูหยุ่นเนี่ยนั่งประกบมา
จุดที่วงแดงก็คือจุดที่น้องกองบินนั่งอยู่แถวที่2ริมหน้าต่างไม่รู้ว่าตอนที่ไปจอดที่หน้าโรงเรียนตอนเช้าน้องอาจจะหลับหรืออะไรเพื่อนๆวิ่งกันลงไปหมดแล้วแล้วคุณครูก็ไม่ได้เรียกไม่ได้ตรวจสอบอีกทีนึง
ครับ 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 นี่นะฮะ รถตู้คันนี้คุณผู้ชมฮะจะมีแถวที่นั่งเนี่ยสำหรับผู้โดยสารเนี่ยทั้งหมดเนี่ย4แถวนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยน้องกองบินเนี่ยอย่างที่เห็นนะแถวที่2เนี่ยนั่งริมหน้าต่างนะครับทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะ
ครับ
ไม่รู้ยังไงเนี่ยคือไม่ได้เช็คกันยังไงไม่ทราบนี่นะไม่รู้เลยว่าน้องกองบินเนี่ยหายไป จนกระทั่ง บ่ายโมงครึ่งครูถ่ายรูปเด็กๆเนี่ยส่งไปในไลน์กลุ่มให้ผู้ปกครองดู แม่น้องกองบินเนี่ยไม่เห็นลูกตัวเองก็เลยถามหาลูก
อืม
ครูก็เลยออกตามหาสุดท้ายเนี่ยมาหมดสติมาเจอน้องหมดสติอยู่ในรถตู้
ค่ะ
ครับ
เอาเดี๋ยวลองฟัง ครูสุนิษฐานะครับซึ่งเป็นคนขับรถตู้ด้วยนะฮะเป็นหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กด้วยเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อย
แล้วหลังจากนั้นพอคุยกับผู้ปกครองเสร็จครูประจำชั้นก็รีบเลยวิ่งไปเปิดประตู ที่นั่งอยู่ทำงานอยู่ในพี่เป็นหัวหน้าศูนย์นั่งทำงานอยู่ทีนี้น้องเขาก็ ร้องลั่นเลยพี่น้องกองบินน้องกองบินหนูก็วิ่งพี่ก็วิ่งวิ่งออกไปแล้วก็อุ้มน้องแล้วก็ให้ครูอีกคนเอารถพี่ไปส่งโรงพยาบาลเลยพี่ไป
ล่าสุดเนี่ยบอกว่าทางศูนย์เด็กเล็กเนี่ยมอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นให้กับผู้ปกครองของน้องกองบินเนี่ยจำนวน 10,000 บาทคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูไทม์ไลน์กันหน่อยนะย้ำอีกทีหนึ่งนะ ทางน้องกองบินเนี่ยตอนนี้ก็อาการโคม่าอยู่เนี่ยน้องเนี่ยอยู่ในวัยน่ารักเลยพี่แป๊ะ
2 ขวบฮะ
คุณตาลอายุ 2 ขวบ
ค่ะ
ครับ
อายุ2 ขวบนะฮะ
2 ขวบ
อืม
นี่นะครับ
ก็คือยังไม่รู้ความมากนักหรอกจริงๆนะ
ยังไม่เข้าอนุบาลน่ะ
อืม
ใช่
อยู่ในขั้นบริบาล
ใช่
ครับ
ก็คือพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับเตรียมอนุบาลอยู่นี่
ใช่
ค่ะ
นะ
ครับ
แล้วก็ทุกเช้าเนี่ยก็จะมีรถตู้ของศูนย์เด็กเล็กเนี่ยมารับน้องที่บ้าน
ก็จะเป็นประจำอย่างนี้
ครับแต่เช้าวันที่11ครับที่เกิดเรื่อง
ครับ
แม่เนี่ยเวลาส่งน้องเนี่ยต้องจูบน้องแล้วก็ส่งขึ้นรถเหมือนทุกวันปกติเห็นบอกว่าน้องเนี่ยจะได้นั่งข้างหน้านะครับ
ฮะ ครับ
ข้างหน้าก็คือตรงคนขับใช่ไหมเออ
ครับก็คือแถวแรกเลยข้างคนขับเลยใช่ไหม
อ่า อ่า
แต่ว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
นี่ดูภาพนี้ นี่คุณบรรจงดูภาพนี้
นี่ภาพนี้
นี่ก่อนขึ้นรถทุกวันจะเป็นแบบนี้
แม่บอกเป็นจูบสุดท้ายเลยนะ
อืม
ครับ
นี่นะฮะ โอ้น่ารักนะครับ
ครับ
คือวันเกิดเหตุเนี่ยครู ครูเวรเนี่ยให้น้องเนี่ยไปนั่งข้างหลัง
ค่ะ
ปกติน้องจะนั่งข้างหน้านะครับ
อืม
นักเรียนบนรถคันนี้มี17คนมีครูเวรนั่งไปด้วย1คน ที่นั่งบนรถมี4แถวนะครับ
คุณผู้ชม
น้องเนี่ยนั่งแถว2ริมหน้าต่าง
ดูในภาพนี้
ครับ
จำนวนคนจะไม่เท่ากับที่ทางคุณครูบอกหรอกนะ
ก็นั่งเบียดกัน
เพราะ 17
อ่า
อ่า
คนมันเกินจำนวนรถตู้นะ
ใช่ครับใช่ครับคือเด็กตัวเล็กก็นั่งเบียดกันได้
อืม
ค่ะ
ครับ
3เบาะอาจจะนั่ง4นะครับ4เบาะอาจจะนั่ง5อะไรประมาณเนี้ย
อ่า ใช่
ครับ
ทีนี้พอรถไปถึงโรงเรียนปุ๊บเด็กก็ลงจากรถครูเวรเนี่ยคิดว่าเด็กลงจากรถหมดแล้วพอเห็นว่าฟ้าครึ้มฝนจะตกก็เลยปิดประตูตรงนี้แหละฮะปิดประตูโดยไม่ตรวจสอบ แล้วก็ไม่ตรวจสอบด้วยว่าเด็กเข้าเรียนหรือเปล่าเข้าห้องหรือเปล่าจนกระทั่ง
อืม
บ่ายโมงกว่าเนี่ย
โอ้โห
แม่เนี่ยเป็นฝ่าย ทักขึ้นมาว่าทำไมน้องกองบินเนี่ยไม่อยู่
เอะใจเอง
ครับ
นี่นะครับครูเนี่ยเพิ่งจะรู้ตัวตอนนี้แหละ คือถ้าเกิดครูรู้ตัวเร็วกว่านี้เนี่ยนะหมายถึงว่าพอเริ่มเรียน
อืม
ชั่วโมงแรกแล้วก็รู้ตัวเลยว่าเอ๊ะทำไมเด็กไม่ครบเนี่ย
ครับ
แล้วก็สอบถามกับทางผู้ปกครองเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยจะรีบช่วยน้องได้ตั้งแต่ชั่วโมงแรก
โอ้โห
ตรงนี้แหละ
แต่อันนี้เนี่ยผ่านมา6ชั่วโมง
ใช่ครับ
สงสัยอยู่ว่าทำไมไม่มีการเช็คชื่อเด็กนักเรียนหรอ
ครับ เออ
ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเข้าห้องเรียนปุ๊บคุณครูเช็คชื่อเด็กเอ๊ะกองบินไม่มาหรอ
เออ
ครับ
นะคะถามไปทางผู้ปกครองหรือว่าถามไปทาง
อืม
คุณครูเวรที่มากับรถโรงเรียนอะ
เผลอเรอ
ครับ
เนาะ
เผลอเรอแบบเนี้ย
หรือว่าแม้แต่
นี่นะฮะ
นะครับ
ตอนที่ลงจากรถไม่ได้นับจำนวนเด็กเลยหรอ
เอ อตายตายอยู่ในรถแบบทรมาน6 ชั่วโมงนะน้องนะ
ครับ ถูก
จอดตากแดดอยู่
เออ
ทิ้งเอาไว้ตั้งแต่
ด้วย
7:30 ถึง บ่ายโมงครึ่ง
ครับ
นี่นะฮะ คือเรื่องนี้คุณผู้ชมฮะมันก็สะเทือนใจหลายๆคนโดยเฉพาะคนที่มีลูกเล็กๆนะ
ครับ
จะไว้วางใจได้ยังไงอะ
คือข้อเสนอของคุณแม่ก็ดีนะบอกว่าเปลี่ยนจากรถรับส่งนักเรียนเนี่ยจากรถตู้นะเป็นรถสองแถวเถอะ
ฮะ เอ อ
มันก็
มันจะได้มอง
อ๋อ
อันตรายอะค่ะพี่แป๊ะในอีกมุม
เห็นใช่ครับ
เออ
นึงเพราะว่าอันนี้เด็กเล็ก2
นะ
ครับ
ขวบ
นะฮะ โอ้โห
คือมันต้อง
ถ้ามันไปนั่งเป็นรถที่มันไม่ได้มีประตูมิดชิดเด็กก็อาจจะพลัดตกลง
อืม
ครับ
มาได้อีกในอีกมุมนึงอะนะคะ
อืม
ครับ
นั่งรถตู้ปลอดภัยแต่ว่ากลายเป็นว่าพอตกค้างน้องติดข้างในน้องลงไม่ได้
ครับ
อืม
คือมันต้องวางระบบการตรวจเช็คให้ดีๆแล้วก็ต้องหมั่นทำนะฮะ เป็นเรียกว่าเป็นข้อบังคับเลยที่ต้องทำเลย
หลังจากนั้น
นะฮะ
อืม
พอ
ว่า
คุยกับผู้ปกครองเสร็จครูประจำชั้น
เอาละ จะบริหารจัดการเด็กนักเรียนเนี่ย
ก็รีบเลยวิ่งไป
เลยวันจันทร์กองบินต้องใส่สีเหลืองวันอังคารกองบินต้องใส่สีชมพู
ในรถเนี่ย 17 คนเนี่ย 17 คนเนี่ยยังไง
เช็คชื่อ
วันพุธต้องใส่
เออ
มีกระดาษเช็คชื่ออะไรขึ้นก็ติ๊กลงก็ติ๊กอย่างนี้ได้ไหม
ครับมันต้องรีเช็ค เออ ใช่ แล้ว วันนั้นเนี่ยน้องไม่เข้าห้องเรียนเนี่ยครูไม่เอะใจเลยเหรอตลอดทั้งวัน นะ
ก็ครูก็ไปรับมาเองนี่นะ
ครูไม่เอะใจเลยว่าเอ๊ะทำไมวันนี้น้องกองบินหายไปเดี๋ยว
เลย วันจันทร์กองบินต้องใส่สีเหลืองวันอังคาร
เออ
ลองโทรไปถามคุณแม่หน่อยสิ
กองบินต้องใส่สีชมพูวันพุธต้องใส่
ใช่ไหมฮะ ครูก็ไม่เอะใจก็ไม่ได้ถามทางบ้านนะครับ แล้วก็คุณแม่เนี่ยก็ไม่รู้ก็นึกว่าน้องเนี่ยอยู่ในห้องเรียนแล้ว
ค่ะ
อืม
กว่าจะมารู้ว่าลูกเนี่ย ไม่ได้เข้าห้องเรียนเนี่ยปาเข้าไป6 ชั่วโมง นี่นะฮะ
อาการยัง
เรื่องนี้ก็เป็นบทเรียนเลยนะ
อาการยังโคม่าอยู่นะฮะ
ใช่
มันไม่
สมองบวมครับ
ครับ
มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหรอกเชื่อว่าแม้แต่คุณครูก็ไม่อยากให้เกิดจริงๆ
ครับ
ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดแต่
แต่ มันคือ
อืม
ว่า
ความไม่รอบคอบจริงๆ
เรื่องนี้ต้องยอมรับนะฮะว่ามันเป็นความสะเพร่าใช่ไหมฮะ คือจะบอกว่าลืมเนี่ยไม่ได้นะไม่ใช่สิ่งของนะชีวิตเด็กชีวิตคนนะฮะอายุ2 ขวบ
ครับ
นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเกิดความสูญเสียขึ้นไปเนี่ยมันเรียกกลับคืนมาไม่ได้นะคุณตาลพี่แป๊ะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยนะครับคนที่มีลูกเล็กๆเนี่ย ไม่ไว้ใจที่จะเอาลูกเนี่ยฝากไว้กับรถโรงเรียน
อืม
นะคือหลายบ้านเนี่ยสอบถามดูเขาบอกว่า ลูกวัยก่อนอนุบาลเนี่ย พ่อแม่เนี่ยสบายใจที่จะไปส่งเองมากกว่า จนกว่าเด็กเนี่ยจะ พอที่จะรู้ความเอาตัวเองรอดจากสถานการณ์นั้นๆได้คือโตขึ้นมาอีกหน่อย
ค่ะ
ถึงจะฝากลูกไปกับรถโรงเรียน
แต่อีกหลายครอบครัวเขาก็มีเหตุผลมีปัจจัยอื่นๆที่อาจจะทำให้ไปส่งเองไม่ได้
ครับ ใช่ ใช่แต่นี่แหละครับพอมาเจอข่าวแบบนี้ก็เกิดความหวั่นใจขึ้นมาอีกว่า ไม่รู้เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยจะมาเกิดกับครอบครัวเราวันไหน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแบบนี้เนี่ยเป็นบทเรียนนะฮะฝาก หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะไปหาวิธีการยังไงนะฮะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกนะฮะ
ค่ะ
ยังไงก็เอาใจช่วยครอบครัวของน้องกองบินนะ
ครับ
ก็ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริง
อืม
นี่นะครับ